เมื่ออุปกรณ์ไฮเทคกลายเป็นของสำคัญที่ขาดไม่ได้แล้วสำหรับเด็กๆในยุคนี้ คุณพ่อคุณแม่จะมัวมากักลูกๆไม่ได้แล้ว แต่ในเมื่อเราอยากให้ลูกๆปลอดภัย มาลองดูแท็บเล็ตใหม่ที่หัวเว่ยตั้งใจสร้างมาเพื่อเด็กโดยเฉพาะดีไหมครับ นี่เลย หัวเว่ย MatePad ที แปด Kids Edition แท็บเล็ตที่มาพร้อมกับเคสสีสันสดใสนะครับ แถมที่สำคัญมีแอปพลิเคชันที่ถูกสร้างมาเพื่อเด็กๆ โดยเฉพาะเลย ว้าว จะน่าซื้อขนาดไหนให้ลูกๆที่บ้านใช้ คลิปนี้เราแบไต๋ให้คุณได้คำตอบแน่นอน วู้ฮู้ จุดประทับใจตั้งแต่แรกเห็นเลยนะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ คุณผู้ชมครับ HUAWEI MatePad ที แปด Kids Edition นี้ออกแบบมาน่ารักมาก เคสสีฟ้าเขียวนะครับ ก็มีตัวถือด้วยเป็นกระเป๋าเลย ฉะนั้นเด็กๆถือไปไหนมาไหนง่าย และถ้าเกิดเผลอทำตก ก็รอดง่ายครับ เพราะว่านี่ฮะ ซิลิโคนนี้ห่อหุ้มไปจนถึงฝั่งด้านหน้าเลยทีเดียว ด้านมุมทั้งหมดนะครับ ขอบนะของตัวเครื่องนี้ protect มาอย่างดีด้วยซิลิโคนระดับ food grade ก็แปลว่าปลอดภัยนะครับ ดีกับผิวสัมผัสของเด็กๆครับ นี่คุณผู้ชมครับ หูกระเป๋าสีเขียวนี้ไม่ได้มีดีแค่เอาไว้ถือง่ายนะครับ แต่สามารถทำแบบนี้ครับชวับนี่ ตั้งสูงครับ เอาไว้ดูวิดีโอได้นี่วิดีโอหรือคอนเทนต์เนื้อหาต่างๆ เด็กๆก็ไม่ต้องถือไว้กับตัวอย่างเดียวใช่ไหมครับ แถมที่สำคัญครับ จะวางท่านี้ก็ได้ นี่ท่านี้วางเพื่ออะไร วางเพื่อเขียนครับ ในโหมดการวาดนะครับ นี่จะมีปากกาวาดเขียนมาให้ด้วยเลยนะครับ ซึ่งอันนี้มีเชือกนะครับ รัดมาแน่นหนาเลย ไม่หายง่ายแน่นอน ไม่ต้องไปซื้อใหม่ แล้วก็ไม่ต้องซื้อแต่แรกเพราะว่าแถมมาให้เลย คุณผู้ชมครับ คุณพ่อคุณแม่ถูกใจเพราะอะไร เวลาที่เครื่องใช้ไปสักพักนะครับ อาจจะมีฝุ่นมีอะไรต่างๆ เราดึงเอาเคสนี้ออกได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถจะใช้ผ้าทำความสะอาดได้ อื้อหือ สุดยอดเลยว้าดูดีละ คุณผู้ชมครับ หัวเว่ยเนี่ยตั้งใจทำเครื่องรุ่นนี้เพื่อเด็กโดยเฉพาะเลยนะครับ การตั้งชื่อว่า HUAWEI MatePad ที แปด Kids Edition ไม่ได้เป็นแค่ชื่อว่าสีสันสดใส มีเคสซิลิโคนสวย ไม่ใช่แค่นั้นครับ ฉะนั้นการออกแบบแอปพลิเคชันเพื่อเด็กเกิดขึ้นในเครื่องรุ่นนี้ด้วย โดยปกติถ้าคุณจะใช้แอปทั่วๆไปจากการใช้งานแท็บเล็ตคุณก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าผู้ใหญ่กดเปิดมุมเด็ก หรือที่เรียกว่า Kid Corner ไว้แล้ว นี่คือหน้า home พิเศษนะครับ ที่จะครอบเครื่องนี้ ล็อกให้เด็กๆเนี่ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยเลยฮ่าสังเกตดูนะ มีเกาะอยู่หนึ่งเกาะแล้วก็มี ห้า ปุ่มนะครับ ห้า ปุ่มนี่ก็เป็นเหมือนโซนในการเข้าไปเล่นนะครับ เด็กเนี่ยจะเปิดเว็บเองไม่ได้ เด็กจะไปเปิดแอปผู้ใหญ่ไม่ได้ ยกเว้นว่าผู้ใหญ่อนุญาตแอปนั้นๆไว้นะครับ ฉะนั้นเนี่ยลองดูปุ่มซ้ายสุดก่อน ชื่อว่า Baby Bus World โอ้โห อันนี้สนุกมากบอกเลย วู้ <laughs> BabyBus World <laughs> คุณผู้ชมครับ แอปนี้นะครับ ออกแบบมาให้น้องๆ หนูๆ สามถึงหก ขวบ โอ้ ออกแบบดีมาก อันนี้ต้องชมเลย เพลงประกอบนะที่จะมีมาตลอด แล้วก็แอปพลิเคชันคุณดูสิ เยอะมาก ทั้งหมดนี้นะครับ เป็นลักษณะ launcher นะครับ ก็คือตัวแอปเนี่ยเขาจะเรียงมาให้เกิดเป็นหมวดหมู่ทั้ง เจ็ด นะ น่าสนใจมากๆ คุณไม่ต้องไปควานหาเองจากโลก App Store ต่างๆ ทั้งนี้สนใจตัวไหนกดโหลดเป็นตัวตัว
เริ่มการดาวน์โหลด
นี่
อีกสักพักคุณจะสามารถเล่นเกมได้
พูดไทยกับเด็กๆเลย คอนเทนต์ทั้งหมดนี้พูดไทยมาแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากจะฝึกลูกเป็นภาษาอังกฤษ แค่ปรับเปลี่ยนเมนูจากด้านหน้าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แอปนี้ก็จะพูดภาษาอังกฤษกับลูกๆเราเหมือนกันนะครับ อยากให้ดูเรื่องหมวดหมู่ก่อน ออกแบบมาดีนะครับ เริ่มจากหมวดแรกเลยนี่นะ ตรงนี้คือเกมของเราที่เราเซตไว้นะว่าเล่นบ่อย แต่อันนี้ฮะจะเป็นเกมยอดนิยมนะก็จะอยู่อันแรก หมวดที่สองชื่อว่าอาชีพก็จะเป็นเกมแนวไขอาชีพต่างๆนะครับ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยได้สวมบทบาทเป็นอาชีพที่เขาชื่นชอบ ศิลปะครับ โอ้โห สบายเลยนี่ มีปากกาน่ารักสุดฟรุ้งฟริ้งนี้ เอามาเขียนเลย เอามาวาดได้เต็มที่ หมวดต่อไปนะครับ นี่เป็นอะไรครับ โอ้โห ศิลปะนี่เยอะ นี่ หมวดอาหาร ว้าว เพียบเลย หมวดธรรมชาติ นี่ปลูกฝังความรักโลกนะครับ ให้กับเด็กๆด้วย แล้วก็มีหมวดพฤติกรรมนิสัย <laughs> อันนี้อาจจะแปลแปลกนิดนึง แต่ว่าจริงๆก็คือสรนสร้างเสริมลักษณะนิสัยนะครับ ลูกๆพอเล่นแล้วก็จะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นนะครับ นี่ฝึกระเบียบวินัยการใช้ชีวิตแล้วก็ความปลอดภัยครับ นี่ก็คือโหมดสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดนี้ชอบอันไหนแค่จิ้มเข้าไป
เริ่มการดาวน์โหลด
แล้วก็เริ่มการดาวน์โหลดได้เลย
อีกสักพักคุณจะสามารถเล่นเกมได้
อื้อหือ เอาอย่างนี้ ผมคงไม่มานั่งตัดสินเองนะ ว่าเกมไหนสนุกไม่สนุก อันเนี้ยสำหรับ สามถึงหก ขวบ ในบ้านผมเนี่ยมีเด็ก หก ขวบอยู่คน น้องมานี่ โอ้โห วัยสุดขอบของกลุ่มเป้าหมายนี้เลย เดี๋ยวเราไปทดลองกับมานี่ครับ จะลองดูซิว่ามานี่จะชอบไหมว่าเกมต่างๆเหล่านี้ถูกใจเขาแค่ไหน เอ้า ไปลุยกันเลย ว้าว โรงแรมแพนด้า
ไม่อยากอยู่ร่วมกับแมวเหมียวสีฟ้าที่สุด
อ้าว เขาไม่อยากอยู่ตัวนี้
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงแรมเบบี้บัส
อยู่ใกล้กันไม่ได้นะ
คือแมวสีฟ้า
อ้าว กัดกันเลยอ่ะ โธ่ แมวกับหนูไม่ชอบกันน่ะ ไง วางสิ อ่า อยู่ข้างๆไง อย่าวะ อย่าอยู่ด้วยกัน อยู่ อย่าอยู่
ทำเครื่องหมายเพื่อยืนยันการจัดการ
อ่า นี่นี่ อ้าว ถูกอ่ะ <laughs> อ้าวโห สามดาวเลย อะไรอ่ะ
นี่คือ daddy
อ๋อ daddy เหรออ๋อ daddy ชอบจังเลยอ่ะโอ้ยนี่หัวใจให้ daddy ด้วยเหรอ โอเค ขอบคุณมากนะคะทำรูปให้กับพ่อนะ ขอพ่อจุ๊บทีนึง ขอบคุณมากเลยนะ เช็ดปากเลย คุณผู้ชมครับ นอกจาก Baby Bus แล้วยังมี Azoomee มาด้วย นี่ไม่ได้อยู่ในนี้นะ นี่คือบท Baby Bus เราจอดจาก Baby Bus เราดันขึ้นหนึ่งที แล้วตามอีกหนึ่งที ฟับ นี่ ออกกลับมาที่หมู่เกาะนี้นะครับ เกาะนี้ยังจะมีปุ่มนะครับ บ้านสีเหลืองด้านบนหรือสีชมพูนี้คือ Azoomee ทั้งคู่ แต่เป็น Azoomee เกมกับ Azoomee วิดีโอ โอ้โห แยกโหมดกันเลย อยากจะบอกว่าอันนี้น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่านอกเหนือจากจะมีแอนิเมชันที่เหมาะกับเด็ก ๆ แล้วนะครับ เป็นวิดีโอประเภทคนพูด เล่าเรื่องราว เรื่องวิทยาศาสตร์ วัฒนธรรม ธรรมชาตินะครับ ฝึกทักษะต่างๆ เรียนภาษาอังกฤษนะครับ มีคอนเทนต์ให้เลือกเพียบเลย ส่วนโหมดเกมนะครับ ก็แค่แตะรูปจอยเกมนะครับ ก็จะเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะปกติก็จะเข้าผ่านบ้านสีเหลืองกับสีชมพู ซึ่งเอาจริงๆเข้าได้ทั้งสองทางเลยนะครับ แต่กลุ่มเป้าหมายของ Azoomee นี้โตกว่า Baby Bus ครับ เขาเน้นไปที่ สี่ถึงสิบสอง ขวบ ว้าว บ้านนี้มี มีอีกคนนึง อายุจะ สิบเอ็ด ขวบพอดีอ่าเดี๋ยวให้อยู่นี่มาลองดูซิว่าวิดีโอเหล่านี้เป็นยังไง ภาษาอังกฤษล้วนเลย ฝึกภาษาไปในตัวด้วย
You have three minutes left.
Your choice of coloured paper, scissors, or craft knife.
Wow.
You might need to hold them there for a while until they're stuck. Perfect.
Perfect. What do you think? You can do it?
Yourself a marble
Yeah.
and let's give it a go.
Wow, it look fun. เฮ้ย ทำง่ายอ่ะ
It's very easy. แต่นี่น่ารักกว่า
เหรอเฮ้ย
โอ้ย
ดูดีอ่ะ เกมดีนะ เกมดีแต่หนู หนูตายก่อน อ่ะ ลองดิ
I I need to figure out the mechanics.
เฮ
Oh.
้
<laughs>
ย ตายอีกแล้ว อ่ะ ลองที ลองที retry
Change character ดีกว่า
นั่น ดี
คือ
ดี
I like the sound this little guy makes.
ดีกระโดด โอเค นั่นแหละ โอ้โห เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
What is this?
เจ๋งอ่ะ
<laughs> What is that?
และห้าตัวหนูทำตายพร้อมกันเลยได้ไงอ่ะ
<laughs> What is that?
สุดยอดไปเลย Azoomee นี่ยังเป็นภาษาอังกฤษล้วนทั้งหมดนะครับ แต่ในอนาคตก็น่าจะมีการเติมภาษาไทยเพิ่มเข้ามา เพราะว่าดูอย่าง Baby Bus World เนี่ยยังมีภาษาไทยได้โดยง่าย แต่ทั้งนี้คุณผู้ชมไม่ต้องไปกลัวนะว่าเด็กๆยุคนี้เนี่ยจะยากเขาเนี่ยง่ายกว่ายุคเราเยอะ โดยเฉพาะเรื่องภาษาอังกฤษที่เขาชินจากสื่ออยู่แล้ว เขาดู YouTube เขาดูคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยเราต้องยอมรับความเข้าถึงภาษาที่เขาไม่ได้กดดันในการใช้เหมือนกับรุ่นของเรานะครับ ถ้าเกิดเด็กๆอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะง่ายยิ่งกว่า เพราะว่าหูฟังมากพอปากก็พูดออกมาได้เอง อันนี้พูดจากใจของพ่อที่เลี้ยงลูกๆนะครับในสิ่งแวดล้อมภาษาอังกฤษแล้วเห็นมาแล้วเห็นกับตาเลยว่าไวจริงๆนะครับเด็กยุคนี้ครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับต้องบอกว่าความเร็วในการตอบสนองค่อนข้างดีเลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตัว เครื่องนี้เนี่ยสเปคไม่สูง เดี๋ยวผมร่ายสเปคให้ฟัง แต่การปรับจูนแอปให้สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วเนี่ย อันนี้ผมถือว่าสอบผ่านเลยนะครับ ใช้ได้ครับ คุณผู้ชมฟังมาถึงตรงนี้นะ คงจะรู้สึกไปด้วยกันแล้วนะว่าประสบการณ์ในการใช้ทั้ง BabyBus World และก็ Azoomee เนี่ยน่าใช้ น่าเล่นกับลูกๆของเราขนาดไหนนะครับ แต่ทั้งนี้ครับต้องบอกว่าแอปทั้งสองตัวนี้เนี่ยเป็นรูปแบบสมัครสมาชิกเพื่อใช้เขาเรียกว่า Subscription ครับ คือเมื่อคุณซื้อ HUAWEI MatePad T แปด Kids Edition คุณจะได้สิทธิ์ในการใช้งานแอปทั้งหมดของ BabyBus World ฟรี สาม เดือนครับ และคุณก็ดูเนื้อหาทั้งหมดของ Azoomee ได้ฟรี หนึ่ง ปีด้วย ว้าว มากกว่าอีก เอาเป็นว่าเมื่อคุณใช้งานจนหมดช่วงฟรีของทั้ง สอง แอปนี้แล้ว และอยากจะใช้งานต่อ BabyBus World คุณจะต้องจ่ายราวๆ สี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อปี ส่วน Azoomee ก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า ปอนด์ต่อปีนะครับ คิดเป็นเงินไทยดีกว่า หนึ่งพันแปดร้อย บาทครับ แต่ถ้าคุณอยากจะจ่ายครั้งละน้อยๆ ก็เลือกจ่ายเป็นรายเดือนได้ด้วย แต่เมื่อรวมครบปีแล้ว ราคาจะแพงกว่าจ่ายเหมารายปีนะครับ สมัครรายปีเถอะ เห็นราคาแล้วคุณคุณคิดว่ายังไงล่ะครับ บางคนอาจคิดว่าแพงก็ได้นะครับ แต่ต้องบอกว่าราคานี้เนี่ยเป็นการจ่ายครบจบเลยนะ ไม่ต้องไปปวดหัวเรื่อง in-app purchase พ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยบางทีจะช็อกใช่ไหม เห็นบิลปุ๊บ อ้าว ทำไมมีโหลดนั่นโหลดนี่เพิ่ม เด็กๆเนี่ยเขาก็จะกดไปเรื่อยแหละครับ บางทีกดผิดบ้าง เผลอพลาดบ้าง แต่ทั้งนี้การจ่าย Azoomee หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปีนะครับ ถ้ามาดูจากราคาเนี่ยถูกกว่าการสมัคร Netflix แบบเบสิกทั้งปีนะครับ มุมเด็กไม่จบเพียงเท่านี้ครับ นี่บนเกาะนี้มีตั้ง ห้า ปุ่ม คุณผู้ชมดูนี่ มุมขวานะครับ มีคำว่า painting เป็นกระดานวาดรูปอยู่ นี่กดซิแล้วก็นี่ครับ พร้อมที่จะงัดปากกาตัวน่ารักนี้เอามาใช้ได้เลย ว้าวนอกจาก painting แล้วคุณผู้ชมมากดตัวลิงตรงมุมขวาล่างนี้ก็ได้ คุณผู้ชมจะเห็นเลยนะว่ามีแอปที่เซตไว้มากมาย เช่นเครื่องบันทึกเสียง หรือกล้องถ่ายรูปนี่ มัลติมีเดียนี่ก็เอาไว้ดูรูป หรือดูภาพที่เราเคยถ่ายเอาไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับเรายังสามารถเพิ่มแอปที่ผู้ปกครองเนี่ยคิดว่าเหมาะสมลงไปเติมในหน้านี้ได้ เช่นผมลองเพิ่มแอป เมป เมป นี่เป็นร้าน อีบุ๊กชื่อดังเลยของไทยนะครับ ก็ใส่ไว้เพื่อที่จะได้ให้ลูกๆเนี่ยได้อ่านหนังสือได้จาก เมป ด้วยครับ ทีนี้นะครับเมื่อมุมเด็กถูกออกแบบมาเพื่อเด็กๆ ก็ต้องมีผู้ปกครองที่ทำการควบคุมใช่ไหมครับ ระบบควบคุมตรงนี้จะอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับ รูปลิงเหมือนกัน พอกดปั๊บเนี่ยจะออกจากมุมเด็กก็ได้ หรือว่าจะเข้าไปที่ฟันเฟืองเพื่อเข้าไป setting ค่าต่างๆ ได้ของผู้ปกครองนะครับ ระบบเนี่ยทำไว้ดีมากคุณผู้ชมดู พอเปิดปั๊บนี่แน่นอนว่าเราต้องใส่รหัส PIN นะครับ PIN หกหลัก ตัวเดียวกันกับตอนที่เราเปิดเข้าเครื่องนั่นแหละ อันนี้ผู้ปกครองรู้เอง แต่สังเกตดูปุ่มนะครับ อันนี้เขาจงใจหลอกเด็กสุดๆเลย คือหลอกให้งงฮะ เขาจะทำการสลับแป้นนะครับไปเรื่อยๆ ไม่ซ้ำกันเลย ลูกๆเห็นเรากดจะได้ไม่มากดแล้วจำทิศไง บางคนจำว่ากดอะไรไปบ้างแล้วมากด อย่างรหัสผมนี่นี่ดูนี่หนึ่งใช่ไหมนี่สองต้องไปหาที่อื่นสามไปอยู่จุดอื่นนะสี่นะครับนี่ห้านะครับแล้วก็หกเดี๋ยวเดี๋ยว โดนหลอกเองสาม สี่ ห้า หกนี่ถึงจะเข้าได้ว้าพอเราเข้าหน้าผู้ปกครองได้แล้วนะครับคุณจะเห็นภาพรวมการใช้งานของเด็กๆก่อนเลยครับว่าเล่นแอปอะไรเยอะเป็นพิเศษที่ดีมากก็คือการจัดการเรื่องความปลอดภัยและก็สุขภาพของเด็กนะครับเช่นมีโหมดถนอมสายตาให้ปรับสีจอให้อุ่นขึ้นลดแสงฟ้าใช่ไหมครับ blue light ถ้าโจมตีตามากๆนี่ไม่ดีแสงแบบนี้เอาเป็นว่ามีการใช้เซ็นเซอร์นะครับเพื่อจะตรวจจับท่าทางการใช้งานของเด็กๆด้วยถ้าเด็กนอนเล่นแท็บเล็ตนานๆนะแล้วมีโอกาสตาเขตาเอียงนี่เอาเป็นว่าจะขึ้นหน้าจอเตือนให้ลุกขึ้นมานั่งเล่นเลยและถ้าเล่นบนรถสั่นๆอยู่อันนี้ระบบสั่งให้เด็กหยุดเล่นได้ครับ ดีมากเลยนะเรื่องของการถนอมสายตาตรงนี้นะครับแต่แน่นอนนะครับว่าผู้ใหญ่อย่างเรา <laughs> ต้องจัดการเวลาให้กับเด็กๆได้นะครับการจัดการเวลาในการเล่นมากเล่นน้อยเนี่ยสามารถจัดการเป็น session ได้นะครับกล่าวคือว่าเวลาเล่นต่อเนื่องนะเราจะให้ต่อเนื่องสักกี่นาทีล่ะสิบห้านาทียี่สิบนาทีสามสิบนาทีของผมนี่เลือกไว้สี่สิบห้านาทีหลังจากนั้นจะต้องหยุดพักระหว่าง session สิบห้านาทีแล้วค่อยกลับไปดูค่ากำหนดรวมนะครับว่ารายวันเนี่ยเราให้เล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงไปเลยหนึ่งร้อยแปดสิบหรือจะสี่ชั่วโมงสองร้อยอันนี้แล้วแต่แต่ละบ้านกำหนดไม่เหมือนกันแล้วก็แยกได้นะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ให้แบบนี้เสาร์อาทิตย์อาจจะเพิ่มเวลานะครับมีอิสระให้มากขึ้นทั้งนี้นะครับเมื่อถึงเวลาที่กำหนดหมด session ไปแล้วหน้าจอกลายเป็นสีดำเลยเป็นขาวดำไปเด็กๆก็ต้องวางแล้วจะได้ไปจัดสรรเวลาทำกิจกรรมอื่นๆที่คุณพ่อคุณแม่ออกแบบไว้ให้ครับ ดีนะ เอ๊ะและการใช้งานนอกมุมเด็กจะเป็นยังไงงั้นเราออกกันเลยดีไหมครับออกจากมุมเด็กนะครับแน่นอนว่าผู้ปกครองก็ต้องมีส่วนในการมาใส่รหัสใช่ไหมว่าอ่าเราล็อกเครื่องไว้นะครับเด็กๆก็ไม่ได้ออกได้เองโดยอิสระพ่อแม่ก็เป็นคนมากรอกนะครับนี่กรอกเองงงเองเพราะว่าปุ่มมันสลับกันนะเขาต้องการที่จะให้ออกยากนิดหนึ่งนะเพื่อที่จะคุมไว้ได้เบ็ดเสร็จแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใช้งานแอปพลิเคชันทั่วๆไปคุณสามารถจะดาวน์โหลดแอปได้จากนี่เลยครับ Huawei App Gallery คุณผู้ชมครับนี่แม้ไม่ใช่ Google Play นะครับแต่ก็สามารถดาวน์โหลดแอปที่จำเป็นหลากหลายแอปได้มากเพราะว่าหัวเว่ยเองก็ใช้คำว่าพัฒนาตัว App Gallery ของตัวเองมาสักระยะหนึ่งแล้วนะประมาณสองปีนะครับฉะนั้นเนี่ยตัวแอปดังๆอย่าง ไลน์ มีนะครับ TikTok มาแอป Zoom เด็กๆจะเรียนออนไลน์ใช้ Zoom ได้หรืออีกในกรณีหนึ่งผมจะบอกเลย Microsoft Office ครับนี่ หัวเว่ยไม่เคยมีปัญหากับ Microsoft นะครับแอป Microsoft ทุกตัวสามารถมาเล่นได้บนนี้นะครับดาวน์โหลดใช้ได้โดยอิสระเลยทีเดียวส่วนถ้าจะเป็น Google Meet หรือว่า YouTube YouTube Kids อันนี้ต้องผ่านเบราว์เซอร์นะครับเล่นผ่านการใช้โปรแกรมท่องอินเทอร์เน็ตครับ ถึงเวลาดูสเปคครับ HUAWEI MatePad T แปด Kids Edition มาพร้อมกับหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ความละเอียดนี่ให้มา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ แปดร้อย พิกเซล นี่ไม่ถึงระดับ Full เอช ดี นะครับ รอบเครื่องเนี่ยมีช่องเสียบหูฟังแบบ สามจุดห้า มิลมาให้ด้วย และลำโพงเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งการมีลำโพงด้านบนด้านเดียว อันนี้ก็แปลว่าไม่ใช่ลำโพงสเตอริโอ แต่มีช่องใส่ซิมมาด้วย เป็นซิม สี่จี แอล ที อี นะครับ แล้วก็ใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มหน่วยความจำได้อยู่ตรงนี้เลย และสามารถใส่ Micro เอส ดี ได้สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิกครับ เพิ่มเติมจากพื้นที่ในเครื่องที่มีอยู่ สิบหก กิกนะครับอ่าพอเครื่องใส่ซิมได้แบบนี้ก็หมายความว่าเราสามารถจะใช้แท็บเล็ตเครื่องนี้เล่นอินเทอร์เน็ตได้จากทุกที่ เด็กๆสามารถจะใช้เป็นโทรศัพท์เพื่อรับสายหรือโทรออกหาพ่อแม่ได้อีกด้วยครับ แท็บเล็ตรุ่นนี้ใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Helio พี ยี่สิบสอง ที พร้อมแรมมา สอง กิก ซึ่งเมื่อใช้งานมุมเด็กกับแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ลื่นไหลดีเลยครับ ส่วนแอปที่ต้องการประสิทธิภาพมากกว่านี้อาจกระตุกบ้างเหมือนกัน ด้านล่างเครื่องเป็นพอร์ตชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี นะครับ แหม น่าเสียดายตรงนี้ไม่ใช่ ยู เอส บี ซี ที่เป็นสายใหม่ล่าสุดนะครับ เสียบชาร์จก็ง่ายกว่า เพราะว่าเสียบด้านไหนก็ได้ แต่แบตเตอรี่ในเครื่องอึดใช้ได้เลยครับต้องชมนะครับว่าการ standby ทำได้หลายวันเลยทีเดียว และถ้าคุณไม่ได้ใช้งานหนักหน่วงจนเกินไป สองถึงสาม วันค่อยชาร์จสักครั้งก็ย่อมได้ครับ แท็บเล็ตรุ่นนี้นะครับ แจ้งน้ำหนักที่รวมเคสแล้วปากกาด้านหลังแล้วนะครับ ไว้ที่ ห้าร้อยสิบห้ากรัม ไหนลองดูซิว่าน้ำหนักจริงชั่งได้เช้านี้ ห้าหนึ่งหนึ่งจุดห้า โอ้โห เอาเป็นว่าน้ำหนักนี้ไม่หนักเลยนะครับ เด็กๆถือใช้ได้สบาย แล้วก็เอาจริงๆแล้วตัวซิลิโคนเนี่ยผมว่ามีประโยชน์ดีมาก เพราะว่าเวลาวางเนี่ยความหนึบของซิลิโคนก็จะช่วยยึดเกาะใช่ไหมครับ ทำให้การวางเครื่องการใช้เครื่องเนี่ยไม่ลื่นไหลถลายออกไปได้นะครับ อันนี้ถือว่าสร้างสิ่งแวดล้อมให้กับเด็กอย่างน่าสนใจ โดยเฉพาะตัวเคสซิลิโคนตัวนี้แหละครับ ทีนี้เรามาถึงข้อสังเกตนะครับของ HUAWEI MatePad T แปด Kids Edition นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างแบไต๋จะบอกให้หมดเลย คุณผู้ชมครับ เราให้ข้อสังเกตในเรื่องของการปลดล็อกเครื่องนะครับ เครื่องนี้ไม่ได้มีสแกนลายนิ้วมือมา ฉะนั้นเวลาจะปลดล็อกเครื่องแน่นอนต้องใช้พินใช่ไหมครับ รหัสพินเนี่ยเวลาเราใช้ที่หน้าเครื่องเพื่อเปิดเครื่องเข้าใช้ กับรหัสที่เราใช้กับมุมเด็กเป็นรหัสเดียวกัน นั่นหมายความว่ายังไง หมายความว่ารหัสที่เราจะล็อกไม่ให้ลูกเนี่ยออกจากมุมเด็กได้เนี่ยพ่อแม่ต้องเก็บไว้รู้เองใช่ไหมครับ ฉะนั้นเวลาที่คุณจะเปิดเครื่องให้ลูก หรือลูกๆอยากเปิดเครื่อง ก็ต้องมารบกวนพ่อแม่ให้ใส่รหัสเปิดให้นะครับ ซึ่งตรงนี้มองในแง่ดีคุณได้รู้ทุกครั้งว่าลูกกำลังจะใช้เครื่อง แต่อาจไม่สะดวกก็ได้นะครับ ในมุมหนึ่งที่พ่อแม่อาจจะปล่อยลูกไว้โดยการตั้งเวลากับแอปไว้แล้ว แต่กลายเป็นว่าจะต้องมานั่งปลดล็อกเครื่องให้ยามที่ลูกต้องการ ครั้งนี้ครับผมมีวิธีแก้ครับ ตัวระบบเนี่ยไม่ได้เปิดให้เราสแกนนิ้วก็จริง แต่มีสแกนหน้านะครับแฟบแฟบหน้า แล้วก็เข้าสู่มุมเด็กไปเลยนี่เขาก็เข้าไปใช้งานมุมเด็กใช่ไหมครับ แล้วก็ enjoy กับเรื่องราวต่างๆของเขาไป ทั้งนี้เวลาที่คุณพ่อคุณแม่จะปล่อยลูกตามอิสระเนี่ยผมแนะนำนะครับ ยังไงต้องตั้งเวลาไว้นะการเล่นเป็น session ซึ่งระบบเนี่ยออกแบบการควบคุมเวลาไว้อย่างดีอยู่แล้ว อย่าลืมตั้งเวลานะครับ และแน่นอนนะครับ รีวิวที่ดีก็ต้องมีราคานี่ HUAWEI MatePad T แปด Kids Edition มาในกล่องรูปลักษณ์แบบนี้เลย หัวเว่ยประเทศไทยวางราคาไว้ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่แต่ หกพันห้าร้อย มีทอน โอ้โห ราคานี้ถือว่าราคาดีครับ และมาพร้อมกับสิทธิ์การใช้ Azoomee หนึ่ง ปี BabyBus World สาม เดือน แถมได้ตุ๊กตา Baby Bus Panda ไปเลยอีกหนึ่งตัว เด็กๆได้แท็บเล็ตแล้วได้ตุ๊กตาด้วย รวมมูลค่าของแถมทั้งหมดในช่วงโปรโมชั่นนี้ สามพัน กว่าบาทเลยทีเดียว เหมาะมากกับการซื้อให้ลูกให้หลาน หรือซื้อฝากลูกเพื่อน เหมาะทั้งนั้นเพื่อนคนไหนอยากซื้อฝากลูกผม เชิญเลย เป็นไงบ้างครับกับราคานี้และรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ เป็นกล่องที่มอบเป็นของขวัญของฝากให้กับเด็กๆ นี่กรี๊ดตื่นเต้นดีใจแน่นอน ใครๆอยากเอาไปฝากลูกหลานก็ติดต่อซื้อได้นะครับ ผมจะลงลิงก์ทั้งหมดไว้ให้ แล้วก็รวมถึง คิว อาร์ Code เพื่อเข้าสู่ช่องทางการซื้อจากหัวเว่ยครับ